suriya bungwiset YouTube Channel ช่องนี้มีหลากหลาย เยี่ยวข่าว สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านที่ติดตามช่อง suriya bungwiset YouTube Channel ทุกท่านครับ ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองกันทุกๆท่านครับ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลา จังหวัดศรีสะเกษสามารถจับกุมผู้ที่ลักลอบทำไม้พะยูงได้หนึ่งคน และสามารถหลบหนีไปได้สามคน ไปติดตามรายละเอียดของข่าวกันเลยครับ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลาจังหวัดศรีสะเกษสามารถจับกุมผู้ที่ลักลอบทำไม้พะยูงเป็นชายได้หนึ่งคน และสามารถหลบหนีไปได้สามคน ของกลางและอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำผิดไม้พะยูงหนึ่งท่อน ปริมาตร ศูนย์จุดหกสาม ลูกบาศก์เมตร เลื่อยตัดหนึ่งปื้น เลื่อยคันธนูสองปื้น หัวไฟฉายสองอัน มีดหนึ่งเล่ม รถเข็นหนึ่งคัน เชือกและสายพาน เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหา ผิดตามพระราชบัญญัติป่าไม้พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ผิดตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยเจ็ด ผิดตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เหตุเกิดบริเวณป่าสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าจุฬาภรณ์อยู่ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลา ทับซ้อนป่าสงวนแห่งชาติ ป่าฝั่งขวาห้วยศาลา ท้องที่ตำบลปรือใหญ่ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ ห่างจากหมู่บ้านประมาณ สาม กิโลเมตร เจ้าหน้าที่ได้ทำบันทึกตรวจยึดจับกุมส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปรือใหญ่ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ส่วนของกลางและอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำผิด เก็บรักษาไว้ยังที่ทำการเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลา ป่าคือสมบัติของคนไทยทั้งชาติ อย่าให้การดูแลรักษาป่าต้องเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มเล็กๆเพียงไม่กี่คน หัวหน้าวิเชียร ชินวงศ์